สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่วัดถ้ำเสือกาญจนบุรีนะครับ เรามาตามคำขอ FC นะ FC เม้นมาบอกว่าอยากให้ป๋าเนี่ยมาวัดถ้ำเสืออีกครั้งหนึ่งโอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระข้างบนกัน
เห็นบันไดแล้วเข้าอ้อนเลย
อ่าเดี๋ยวค่อยดูแม่หอบนะไปครับ อย่าเสียเวลาตอนนี้สี่โมงเย็นแล้ว
ขาขาอ้อนเลยเห็นบันได
เขามีทางเดินไปอีกทางหนึ่งแต่เราขึ้นบันไดดีกว่านี่ทุกคนดูบันไดวัดถ้ำเสือโอ้กี่ขั้นครับกี่ขั้นครับนี่
ไม่รู้สิ
อุ้ยบีมเอาน้ำมาด้วยเหรอแล้วใครจะถืออ่ะขึ้นกันครับเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมแล้วก็ลุย
เราเริ่มตั้งแต่ครั้งนี้เลยนะ
อ่ะแม่เขาจะนับว่าบันไดมีกี่ขั้นไป
พี่พาเพื่อนๆเยอะ
ขึ้นจะเหนื่อยนะแต่ตอนลงก็จะชิวเดินแป๊บเดียวประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วเผลอๆไม่ถึงด้วยสวยนะทางขึ้นเนี่ยความรู้สึกเป็นไงตอนนี้ครึ่งทางแล้วนะเร็วไหมครึ่งทางแล้วเนี่ยมาบีมครึ่งทาง
ห้าสิบถึงตรงนี้ห้าสิบแล้วนะ
ห้าสิบเหรอ
ใช่
อะไรคุณหอบแล้วเหรอ
ห้าสิบคันแล้ว
ดูดินี่ที่เราขึ้นมา
ห้าสิบแล้วไปต่อ
อ่ะไปต่อครับไปต่อครับคุณบีมเอาคุณต่อให้แม่ก่อนเหรอโอ้ accessory คุณนี่เยอะแท้ทั้งพัดลมห้อยคอทั้งแก้วเยติเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆรถของเราเหลือคันติดเดียวแล้วตอนเนี้ยเป็นไงครับแม่บีจะเป็นลมยัง
หนึ่งร้อย
อ่ะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งถึงตรงนี้นะนี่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 
โอ้ย
ปลาขึ้นมาถึงข้างบนแล้วโหเหนื่อยอยู่เหมือนกันครับหัวใจเต้นตุบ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 โอ้มองไปข้างหน้าของเราเห็นแม่น้ำเลยเป็นไงครับเป็นไงครับไหวไหมครับสบายสบายใช่ป่ะบีมมองลงไปดิเสียวมากเลยอ่ะมันชันอะเสียวไหมเนอะเขามีราวให้จับนะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ถ้าไม่มีราวนี่น่ากลัวต้องชันมากโหดูดูครับว่ากี่ขั้น
นี่
กี่ขั้นครับ
ถึงตรงเนี้ยร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบเหรอโอ้บีม
ถึงตรงนี้เลยนะ
บีมดูวิวดิริมน้ำเลยอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลยเหรอ
ฮ่าเหนื่อย
ปวดขาหน่อยๆนะกินน้ำกินน้ำ ไปครับเราไปไหว้พระกัน ตอนเย็นแล้ววันวันนี้วันอาทิตย์สี่โมงกว่าแล้วคนเริ่มน้อย เอาพระเขาแบบ ปรับปรุงอยู่อ่ะบีดูดิเขาทำพระใหม่ ไว้ตรงไหนก่อนดีครับ
ตั้งก่อน
พักก่อนใช่ไหม บีมตอนเด็กๆบีมมาเนี่ยบีมไปเล่นตรงเสือกับนกนะ อ้าวไปไว้พักกันครับ
ไปครับ
ต้องเช่าดอกไม้ก่อนใช่ปะ โอ้บีมคุณสบายเลยนะโหพัดลม
บีมหยิบดอกไม้หนึ่งดอก แล้วก็ เทียนหนึ่งชุด
ธูปเทียนหยิบมา
นี่ไงอยู่ข้างบนเลยลูก อ่ะคุณยอดตัวเองจะได้สั่งถูกด้วย
อืม ดักตู้ไว้ สาธุ ไปไหว้พระ นี่เดี๋ยวเราทำบุญหยอดตู้บูรณะพระครับให้บีมยอดหนึ่งร้อยบาท
ทุบก่อน
อธิษฐานแล้วก็ยอดลงไป
เอาลืมไปแม่จะลงมาทำไมแม่ยังไม่ได้ปิดของ
<laughs> นี่เดี๋ยวพาไปดูวิวคาเฟ่คาเฟ่เพียบหลังพระเนี่ยนี่สวยมากวิว มองเห็นหลายคาเฟ่เลยครับตรงนี้
เราจะไป
นี่โอ้โห แต่ก่อนนะคาเฟ่มีคาเฟ่เดียวก็คือมีนาคาเฟ่แต่ตอนเนี้ยคือหลายที่มากนี่ก็คาเฟ่ อันนี้ตากระยายคาเฟ่เพิ่งเปิดใหม่ครับ ตากระยายคาเฟ่ครับ
อยากไปโทมิเอโดะ
เพิ่งเปิดใหม่ อืม
ว่าอยากไป
เนี่ยคาเฟ่คาเฟ่ทั้งนั้นเลยครับตรงนี้
มีคาเฟ่ญี่ปุ่น
อ่ะโทมิเอโดะปาร์คเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ
เดี๋ยวบีมจะไปกินขนม
แม่เห็นยังโทมิโทมิเห็นยังครับ
นี่ไง ถงมันอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงที่มีธงไปดูที่กล้องป่า
นี่ บิมดูที่กล้องปากกัน
จะเห็นชัด
ตรงนี้ที่เป็นน้ำพุเห็นไหม
เราไม่เห็นภาพสะท้อนวัดอ่ะ
อ่าโทมิเอโดะปาร์คอันนี้สะพาน
น้องมีไม่เห็นอ่ะน้องไม่เห็นภาพสะท้อนวัด
อ่า นี่
อ๋อตรงนั้นน่ะนะธงนั่น
ใช่ใช่ใช่ธงแดงๆ
ธงธงนั่นไง
ไปกันไหมถ้าว่ายนี่สิ เราอยากไปโทมิเอโดะ
บรรยากาศตรงนี้คือสวยมาก บรรยากาศดีใช่แล้วตอนเนี้ย
ลมเย็น
ทุ่งนาเขียวเลย
ใช่เขียวสวยมากเลยอะ
เขียวขจีเลย
รีบมองไปไกลๆนู่นเขียวมาเลย
อู้สุดยอดเลย ไปไปครับเหรอ
นู่นนะ
ลงไปข้างล่างกัน นี่ความจริงอ่ะมันมีอีกทางหนึ่งนะเข้าข้างๆ จะเดินน้อยเนี่ยทางเนี้ยมีบันไดลง ขับรถขึ้นมาได้เลย เดี๋ยวตอนลงเราจะลงอีกทางหนึ่งนะเราจะลงทางนี้เราจะลงทางนี้มันจะไม่ชันมาก โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะครับแหม
ทำไมไม่ลงทางใหม่อ่ะ
มาครับ เดี๋ยวก่อนกลับเราต้องมาถ่ายรูปกับเสือก่อนครับ เนี่ยต้องมีเสือครับเพราะว่าชื่อวัดถ้ำเสือตีคองไหม เอามือตีป้งป้ง อันนี้รูปไม่ดังหรอกมีอีกอันหนึ่งอันเล็ก
ลูกเลย
ใครจะขึ้นเจดีย์ก็ได้นะครับเขาให้ขึ้นนะครับเนี่ยขึ้นไปชมวิวที่สูง โอเคเดี๋ยวตอนลงเราจะลงอีกทางหนึ่งนะครับนี่ ทางนี้เราไม่เคยไปเลย
โอ้ย
ไปตรงนี้ เนี่ยสิบสองนักษัตร ตรงทางลง บีมก็หาดิบีมเกิดปีอะไร
ชวด
ชวด
ฉลู
ขานก็คือเสือ
ใช่เถาะกระต่าย
กระต่าย
มะโรงงูใหญ่
อ่า
มะเสงงูเล็ก
อ่ามาสิงงูเล็ก งูใหญ่ก็คือพญานาคอะ
ใช่ มะเมีย ม้า
หมา
มะแม
หมาแม่อะไร
แพะ
แพะหมาแม่แพะ
วอก
วอก ลิง
ลิง
หก
ละกา
ละกาไก่ หมานี่อะไร
วอกเอ้ยหมาอะไรจอจอ
วอกอะไรอะปีจอ
จอ
หมู
กุ้น
กุน
ใช่
ไดโม
นี่ ไม่มี
ไม่มี
โอ้ยเมลอน
เนี่ย สิบสองนักสัตว์ครบ
อ้าวแล้วนกอ่ะแล้วนกอ่ะ
นกไม่มีเขาประดับสวยงาม อืม ไหนบีมไปหยุดตรงปีเกิดบีมสิไหน อ่าบีมปีม้า ไปลงกัน นี่ลงข้างๆตรงนี้ ตรงนี้ทางลงตรงนี้จะล่มนะไม่โดนแดด
ยายอ่ะเกิดปีงูเล็ก
ทำไมตอนจะลงขามันสั่น
ระวังระวังนะเราเราต้องเก่งไงเราต้องเก่งตอนเดินไง
ระวังล้มนะ
ใช่บีมบีมอย่าวิ่งมันค่อนข้างจะชันอันตราย
นกกางเขนเนี่ย ที่ร้องเสียงเพราะ
คุณห้อยพัดลมมาใหม่คุณไม่เปิดอ่ะ
ข้างบนมีลมไง
เหรอ
เขาเปิดทิ้ง นึกว่าไม่มีลมเพื่อร้อนเนี่ยติดมาก่อน
ทางไปถ้ำเดี๋ยวเราไปถ้ำกันเลี้ยวขวาครับบอก ไปครับเลี้ยวขวาไปทางนี้ นี่ไงเจอถ้ำแล้วอุ้ยนี่เรามาออกตรงนี้เลยอะ อุ้ยลมเย็น อ้าวถึงแล้วว่ะข้างล่างนั่นน่ะลงจอดรถ
ลงไปตรงนี้
ข้างล่างมันเป็นอะไรไม่รู้
เออนี่ไงถ้ำ
เราไม่เคยเข้ามาเลยนะ
ไม่เคยเลยอะ เข้ากันมะ
อ่ะ
ไปไหว้พระในถ้ำกันหน่อย
ถอดรองเท้าก่อน
เดินระวังหมาเลยนะ ด็อกด็อกอย่ากัดนะดูนะ
เดอะด็อกเดอะด็อก
อ๋อมีพระให้เราไหว้ครับ อืม อืมเป็นถ้ำเลย
ของใครเนี่ยแบบนี้
นี่ข้างๆมีเจ้าแม่กวนอิมครับ อาบีมใส่ตู้ทำบุญหน่อยครับ
ไปหยิบไข่มุกไปถวายที่พานไหว้ก่อน มีสวด
อืม ไข่มุก
ใช่ สวดบทสวด
อ๋อวางไว้ที่พานครับ อืมนั่นแหละ นี่เดี๋ยวไปอีกถ้ำหนึ่ง
อันนี้ไข่มุก
ขึ้นไปก็มีถ้ำอีก
ใช่ไข่มุกเนี่ย
อันนี้ไข่มุกไข่มุก
นี่ก็มีพระให้ไหว้อีก
ปึ๊บปึ๊บ
เราไม่เคยมาเนอะตรงนี้เนอะ
ไม่เคยเข้ามา
ไม่รู้เลยว่ามีถ้ำ อืมมีฤาษี
ถูกเจ้าสมุน
ผู้เจ้าสมิงพราย
อ๋อเออมันสมเด็จพระพุทธจารย์โต รู้แล้วก็มีคาถาสวด
อืม เดี๋ยวคนอื่นตามเรามาเขาได้รู้ไงว่าตรงนี้ก็มีนะอืม
ปกติเราขึ้นไปแต่ข้างบนไม่ได้ลงมาทางนี้ไงเลยไม่ได้เข้ามาตรงถ้ำตรงนี้เลย
ใครขึ้นแต่บันไดลักอืม ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อชื่นครับ สังขารไม่เน่าเปื่อยนะในศาลานี่
เขามีวิญญาณเขาทำบารมี เขาไว้ในโรงแก้วไง
เนี่ยครับ ไม่เน่าไม่เปื่อย ศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ วัดถ้ำเสือ ตอนท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยบีม รูปเหมือนอะหุ่นขี้ผึ้งอะ เหมือนคนจริงไหมเนอะ เหมือนยังมีชีวิตอยู่เลยอะ คนทำนี่
ไม่น่าป่วยจริงเหรอ
จริงก็น่าดูดิ ยังไม่เปื่อยเลยอะยังไม่เน่าเลยอะ ถ้าเน่าเปื่อยหนังก็ต้องหายไปแล้วนะบีนะ หนังก็ต้องหายไปหมดนี่หนังยังอยู่เลยอะผิวหนังอะ
เป็นความผิดปกติของร่างกายหรือเปล่า
ไม่รู้ดิวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้อะ บีมดูนุ่นดิใครนั่งอยู่ โครงกระดูก นี่ลงตรงนี้ไปที่รถ อุ้ยทางทางที่เรามานี้คือทางใหม่เราไม่เคยมา ไม่ค่อยเหนื่อยครับ ถึงที่จอดรถเลยนี่
ไม่ชันไง
ไม่ชันมาก
คนที่แบบสูงอายุเดินขึ้นได้
อ่า
ชัน
ไปเดี๋ยวเราพาไปกินข้าวต่อร้านบรรยากาศดีริมน้ำไปครับ